suv ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับครอบครัวนะครับ เน้นห้องโดยสารที่มีความกว้างขวางเป็นพิเศษภายใต้แนวความคิด Cozy Home หรือว่าบ้านอันแสนอบอุ่นนั่นเองนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่คือ Toyota bZ3X suv ไฟฟ้าจากค่าย GAC Toyota เป็นบริษัทร่วมทุนระหว่าง Toyota แล้วก็ GAC ในประเทศจีนนะครับ จะเปิดตัวแล้วก็เปิดรับจองที่ประเทศจีนพร้อมกับราคาในช่วง Pre-sale เริ่มต้นกันที่ หนึ่งแสน หยวน หรือว่าประมาณ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ ตัว Toyota bZ3X ตัวนี้เป็น suv ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับครอบครัวนะครับ เน้นห้องโดยสารที่มีความกว้างขวางเป็นพิเศษภายใต้แนวความคิด Cozy Home หรือว่าบ้านอันแสนอบอุ่นนั่นเองนะครับ มีเลือกอยู่ สาม เกรดตามระยะการเดินทางที่แตกต่างกันคือ สี่สามศูนย์ Air Plus ห้าสองศูนย์ Pro Plus แล้วก็ตัว หกสองศูนย์ Max นะครับ มิติตัวรถจะมากับความยาว สี่พันหกร้อย มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร แล้วก็ความยาวฐานล้ออยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร นะครับ ขุมพลังของ Toyota bZ3X ตัวนี้ทุกรุ่นย่อยก็จะได้มอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ หรือว่า สองร้อยสี่ แรงม้านะครับ รุ่นเริ่มต้นก็จะมากับแบตเตอรี่ขนาด ห้าสิบจุดศูนย์สาม กิโลวัตต์ชั่วโมง มีระยะทางวิ่งไกลสุดอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชาร์จนะครับ ตามมาตรฐานของ ซี แอล ที ซี ส่วนอีก สอง รุ่นย่อยนี่ไม่เปิดเผยขนาดของตัวแบตเตอรี่นะครับ แต่ก็คาดว่าจะมีระยะทางวิ่งไกลสุดอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตร แล้วก็ หกร้อยยี่สิบ กิโลเมตร พร้อมรองรับการชาร์จไฟแบบ ดี ซี ที่สามารถจะชาร์จ สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียง ยี่สิบสี่ นาทีเท่านั้นเองนะครับ ดีไซน์ภายนอกก็จะมากับช่องกระจังหน้าแบบปิดทึบนะครับ มากับชุดไฟหน้าที่มีไฟหน้าแบบ สอง ชั้น ด้านบนจะเป็นแถบไฟ แอล อี ดี ประกอบด้วยหลอด แอล อี ดี มากถึง หนึ่งร้อยสิบสอง ดวงเลยนะครับ สามารถจะแสดงเอฟเฟกต์ต่างๆที่ขึ้นอยู่กับการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการเปิดปิดประตูขณะชาร์จไฟ หรือว่าการชาร์จไฟ หรือว่าการค้นหาตำแหน่งตัวรถจากระยะไกลเป็นต้น มือเปิดประตูด้านนอกก็จะเป็นแบบไฟฟ้ามาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังคาสีดำ แล้วก็หลังคาซันรูฟที่มีขนาดใหญ่นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ตารางเมตรเลยทีเดียว ส่วนด้านท้ายรถก็จะมากับไฟ แอล อี ดี ที่วางแบบเต็มพื้นที่เลยนะครับ ล้อก็จะได้ล้ออลอยทูโทนขนาด สิบแปด แล้วก็ สิบเก้า นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยนะครับ ภายในห้องโดยสารก็จะเน้นความกว้างขวางเป็นพิเศษนะครับ ภายใต้แนวความคิด Cozy Home หรือว่าบ้านอันแสนอบอุ่น เบาะนั่งด้านหน้าสามารถจะปรับพับราบต่อกับเบาะนั่งด้านหลังให้กลายเป็นที่นอนขนาดใหญ่ได้เลยทีเดียวนะครับ คอนโซลกลางก็ออกแบบให้เชื่อมต่อกับแผงแดชบอร์ด มีหน้าจอ Infotainment ขนาด สิบสี่จุดหก นิ้ว หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ขนาด แปดจุดแปด นิ้ว แท่นชาร์จสมาร์ทโฟนก็มีมาให้ สอง ตำแหน่งพร้อมกับช่องวางของแล้วก็ช่องวางขวดหรือว่าวางแก้ว สอง ช่องนะครับพวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันแบบ สอง ก้าน มีปุ่มควบคุมสั่งงานแบบลูกกลิ้งมาให้ด้วยนะครับ ระบบเครื่องเสียงจะเป็นของ Yamaha มาพร้อมกับลำโพง สิบเอ็ด ตำแหน่ง จุดเด่นที่น่าจะเป็นจุดขายหลักๆของ Toyota bZ3X ก็คือมันมาพร้อมกับระบบช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูงเลยนะครับ เอ ดี เอ เอส Momenta ห้าจุดศูนย์ พร้อมรองรับความสามารถด้าน เอ ดี เอ เอส ที่มากถึง ยี่สิบห้า ระบบ โดยการทำงานร่วมกันของเซ็นเซอร์ ยี่สิบเจ็ด ตัว กล้องความละเอียดสูง สิบเอ็ด ตัว เรดาร์อัลตราโซนิก สิบสอง ตัว แล้วก็เรดาร์คลื่นมิลลิเมตร สาม ตัว พร้อมกับเซ็นเซอร์ไลดาร์ที่ติดตั้งอยู่บนหลังคาด้านหน้านะครับ ช่วยจัดการระบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยจำกัดความเร็ว การจอดรถระยะไกล การจอดรถ แล้วก็การตรวจสอบจุดบอดต่างๆ มากมายเลยนะครับ Toyota bZ3X ตัวนี้เป็น suv ไฟฟ้าจากบริษัทร่วมทุนของ GAC Toyota ที่ขาย Pre-sale กันแล้วในจีนนะครับ ราคา หนึ่งแสน ถึง สองแสน หยวน ประมาณ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาท ถึง เก้าแสนสามหมื่น บาท ถ้าคิดเป็นเงินไทยนะครับ จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งในเดือนมีนาคมปีหน้านะครับ สองพันยี่สิบห้า พร้อมกับเปิดข้อมูลในส่วนที่เหลือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวแบตเตอรี่ของอีก สอง รุ่น แล้วก็ราคาจำหน่ายจริงในประเทศจีน Toyota bZ3X ที่มาพร้อมกับระบบการขับขี่ขั้นสูงแบบนี้ด้วยมิติตัวรถขนาดนี้ น่าจะชนกับ BYD ATTO สาม ได้สนุกเลยนะครับ แต่ก็ต้องลุ้นว่าทาง Toyota จะทำตลาด bZ3X คันนี้นอกเหนือจากประเทศจีนหรือไม่ก็อยากเชียร์นะครับ ให้เอาเข้ามาให้คนไทยได้ใช้รถไฟฟ้าของพี่โตกันบ้าง ไม่ใช่ว่าเอามาโชว์แบบว่าเรามีรถไฟฟ้านะแบบ บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ ที่เอามาขายในบ้านเราแค่ สี่สิบห้าสิบ คันนะครับ ตอนนี้ก็แทบจะไม่เห็นกันบนท้องถนนเลยทีเดียว ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อมดรีวิวของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับ